มาเบิ่งวาวเครื่องบินสร้างบุกครับ พี่น้อง ว่ามันเรือดำน้ำ เรือดำน้ำลอยฟ้าครับนี่ ในการ ร่มเบาๆกับยูครับองลงองลงดีครับ พุ่น
เอาลงแล้วครับเอาลงแล้ว เดี๋ยวมันตกกัน
นี่ครับ ว่ามันมีตะปูสีเห็นจังสี่ไหม เขาท่าเขาท่า ใส่สนูได้บ่เนี่ย ใส่สนูได้บ่ คือบ่มาเรียนฟังพี่ว่ะ บ่เรียนฟังถนนทางพี่ไหม วันน้ามันตก
อันนั้นหมุนไปซื้อว่ามัน ลงเบามันสิตกใส่หัวมัน
ครับ เด็กหน่อยมักปัญญังวาวจังสิ มักว่าหำ เบิ่งดีครับ
เดี๋ยวลงเลยเบิ้ง
นะครับการจับตรง ไปแล้วโอ้องลงองลง เขาท่าเขาท่า อ่อน กับ เรียบร้อย เล่นดีเล่นสบายเล่นกลางเว้นเนาะวางสิเนาะ
เวลาเล็กน้อย
เนาะเล่นกลางเว้นเนาะเฮ็ดสีสุสานแหน่จังน้อยเนาะนี่ก็ นี่ครับวาวสร้างบุกกับ ไม่ รีวิวนะรีวิวนะขนาดเท่าใด
ขนาด120ครับ
ขนาด120นะครับ
บ่ถึง120
เล่นง่ายใส่ไฟ แสงสีเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับแต่วันนี้ก็มีแต่สิขึ้นเลยนี่
แม่นเนาะว่ามันกินร่มดีเนาะไอ้เนาะ
ครับอยู่ลง
โอ้มันอยู่ร่มดีไงเนาะวาวนี่เนาะ เขาเอิ้นวาวหยังก็เครื่องบินบ่
ว่าวอักครับว่าวหรือสกายแล็บ
อักบ่ บ่เป็นกล่องเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เครื่องบินบ่เป็นแบบนี้สิเป็นอีกแบบนึงบ่
แม่นครับสองปีกเครื่องบิน
โอ้ อันนี้เป็นวาวอักนะเนาะ
แม่นครับ
สกายแล็บว่าติคือปูสีนั่นแหละอันเดียวกันล่ะ
แม่น
เราแลนอยู่กลางวัดนั่น เฮ็ดเป็นกล่องสี่เหลี่ยม จตุรัสเบิดเลยตัวนั้น ช่องว่างนั่นก็จตุรัสสามส่วน เนาะโอ้เป็นตะมัดยากเว้ย
มันเล่นมัดง่ายเล่นง่ายอยู่ครับแต่ว่ามันไม่หลายส่วนกว่าว่าวจุฬา
เออคาดเล้าเว้ยนี่แม่ ปีกมันยังไดนี่ปีกตรงเลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้เฮ็ดยังไงใส่สนุสิบ่ดังมวนปานหยังบ่วะ
ว้ายสายได้ดีก็ล่องมึง
แม่นเนาะ
แม่น
เฮ็ดจัก3 เมตรเบิ่งดู
ถ้า2 เมตรก็ท่วมหัวแล้ว
แม่นเนาะพอมันวัดมันยาวเลยเนาะมันใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับผม
เมตร50นี่ก็สิใส่สนุได้แล้วนี่ อันนี้เมตรยี่อันนี้เมตร20เนาะ
มีไม้เฮ็ดอยู่หันอยู่
เขาท่าเขาท่า น่าสนใจครับนี่ครับพี่น้องครับไปสนใจก็ ติดต่อสร้างบุกได้ครับ ดอนแค้นคือกันครับ นี่แหละครับโอ้ของแท้ของแท้ สกายแลป
สกายแลปครับ เดี๋ยวเห็ดสีมีสีสมสีแดงมาที่นี่
ขายเด็กหน่อยนี่พอดีเนาะราคานักศึกษาเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับเล่นง่ายเล่นง่าย
ราคานักศึกษาเห็นบ่
ครับราคานักศึกษา
นักศึกษาผู้ชายให้ผู้หญิง
กระเทยครับ
<laughs> ให้บักดูกอ่อนซะกระเทย
โอ้ไหวครับไหว
<laughs> เอาครับพี่น้องนี่แหละครับ ฝากติดตามทางช่องเหลืองลาปะตองการวาวครับนี่ครับมีวาวอยู่ใส่ห้องไปมังหันครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่
คนมักว่าวครับ
<laughs>